สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ channel นะครับวันนี้มีสาระประโยชน์ความรู้นะครับมานำเสนอท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ ลิ้นมังกรนอกจากเป็นต้นไม้มงคลยอดนิยมนะครับช่วยฟอกอากาศนะครับเพราะว่าองค์การนาซาทำการทดลองนะครับวิจัยแล้วนะครับว่าหนึ่งในสิบของต้นไม้ฟอกอากาศนั่นคือลิ้นมังกรนะครับจะช่วยคายก๊าซนะครับ ออกซิเจนในตอนกลางคืนนะครับดังนั้นสามารถปลูกในห้องนอนได้นะครับแล้วก็ยังช่วยรักษาอาการปวดข้อปวดหัวเข่าได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม หลายๆท่านยังไม่ทราบนะครับ ถ้าทราบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปเลยนะครับว่าลิ้นมังกรรักษาอาการโรคปวดข้อปวดเข่าได้นะครับนำใบไปหั่นหั่นหั่นนะครับแล้วก็ไปปั่นนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปปั่นนะครับนำไปต้มสกัดนะครับกับวิกวปรับบรรเทาอาการปวด หัวเข่าได้เพราะว่าในวิกวปรับมีอะไรมี มิ้นท์นะครับแล้วก็มี ยูคาลิปนะครับทำให้ มีฤทธิ์เย็นนะครับดังนั้นเวลาพอเย็นแล้วนะครับเราก็นำไปพอกบริเวณที่ปวดข้อปวดเข่านะครับรักษาอาการปวดข้อปวดเข่าได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับลิ้นมังกรมีหลายสายพันธุ์มากเลยครับทุกคน ครับ สวยงามแล้วก็ปลูกประดับบ้านเรือนช่วยเรียกทรัพย์นะครับโบราณเชื่อว่าช่วยเรียกทรัพย์นะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับโดยเฉพาะผู้ปลูกมีการปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยแล้วยิ่งจะทำให้ผู้ปลูกมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องของจ๊ะเอ๋ channel เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ